ดูสิ เยอะมากเลยหนู อันนี้ตัวก็ยังเล็กๆอยู่ เขาก็กัดกันเนาะ แล้วเขากินอะไรมั่งคะลุงโดย
กินหญ้า
กินหญ้า
หญ้ากับหญ้าข้าวเปลือกข้าวอะไรก็กิน
แล้วก็ฟางฟางก็กิน
ฟะ ไอ ฟางเนี่ยมาทำเป็นที่นอนมันก็กัด
อ๋อ
กัดมุ่นหมด
อ๋อฮะ
กันเล่น
เขากัดเล่นแล้วก็เขากินข้าว
ครับ กินข้าวกินมันกินข้าวโพด
อ๋อฮะ อย่างเยอะเลย
กัดบางตัวก็โดนกัดหางบ้างอะไรบ้างแล้วแต่
แล้วน้ำเขากินยังไงเนาะ
นี่ครับน้ำก็
เออ
ลูกเขานะลูกตัวเล็ก
อ๋อ หมายถึงตรงนี้
ครับ ครับจะมีลูก
อ๋อ นี่ไง อู้ยังไม่เห็น ไม่เห็น
นี่เขาเอามาให้เล็กกว่านี้อีกที่ที่เอามาที่แรก
โอ้โหโอ้โห เนาะโอ้น่ารักจังเลย เพิ่งจะเคยเห็น
<laughs>
อือหือ น่ารักจังเลย น่ารักจุงเบย ตะมุตะมิ
ตัวเล็กตัวลูก เล็กก็มี
โอ้ย นี่ไง อุ้ยลงโดยนี่นี่นี่
ครับ นี่อยู่ตรงนี้ก็มีลูกมัน
โอ้โห
ถอย
ไหน โอ้โห ไหนไหน โอ้โหเขาอยู่อย่างนี้เหรออุ้ย
<laughs> มันจะเอามามันจะโกยถม
กล้องไม่เห็นเมื่อกี้นี้
มันมันจะถม
โอ้โห
คิดว่าจะอยู่นู่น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 
อ๋อนี่ไง นี่ไง อ๋อ เขาอยู่อย่างนี้
<laughs> ครับ
อ๋อ เพิ่งจะเคยเห็นนะเนี่ย หนูนาเอามาเลี้ยงเอง
อืมมัน มัน มันจะฝัง ไม่อันชุดนี้ไม่ได้แยกตัวผู้ตัวเมียคือปนกันเลย มันก็เลยมีมีลูก
เหรอโอ้ย
ไป
ดูเขาโดด
เข้าไปดิ
โอ้โห ทำไมน่ารักจังอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
ตัว
น่ารักมากเลย
ตัวนี้กินนมอิ่มแล้ว
<laughs> เอ้ย ดูสิ ดูสิ
โอ้โหโอ้โหนู่นโอ้โห
เขากัด
โอ้โหตลกตลกตก
เขากัดเหรอลุงโอ้โห
ตก
ตก โอ้โห
ตกก็เจ็บ
เขาไม่เป็นไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้ว
เขาแข็งแรงดีใช่ไหม
ครับ
ไม่บาดเจ็บนะ
ไม่ไม่ โดนฟาง
อือหือ ตัวนี้นอนนิ่งเชียวนี่ ตัวแดงแดง โอ้โห ลุงลุง
เขาเขาจะแยกลูกกันแย่งกันไปแย่งกันมานะ
ลุงลุงถ้าเอาวางเขาตรงนี้ได้ไหม
ได้
ลุงจับวางตรงนี้อยากเห็นจังเลย อืม ขอบคุณลุงโดยมากเลยนะ
ได้เลย
ลุงโดยวันนี้ใจดีมากให้สัมภาษณ์
<laughs>
<laughs> มีอีกไหม
นั่นก็คนละนี่
อืม อู้นั้นแน่น่ารักดี
นั่นสามตัว สามตัว
เขาจะตกไหมนี่ ทำไมน่ารักจังอ่ะ ดูสิเหมือนลูกหมาเลยอ่ะ
ไม่เหมือนลูกหมา
ดูชิดูชิเหมือนหนูไหม หนูเหมือนไหม เหมือนกันกับหนูเลยเนาะ
โอ้มันวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว วิ่งเร็วมากเลย
หายไปไหนหายไปไหนอีกตัวหนึ่งโอ้โห
อยู่นั่น ตัวหนึ่งแม่เอาไปแล้วนู่น
โอ้โหแม่เขาคาบไปเหรอ
ครับเขาจะแย่งชอบแย่งกัน
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูชิดูชิ ตีนเดี๋ยวเดี๋ยวเล็ก
มันมันมันวิ่ง